แฮมแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะ ก็ไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวของ สอง ตระกูลนะครับไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมเองก็ดีนะครับผมหรือตัวของฮาวาลังเองก็ดี ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าก็ค่อนข้างชื่นชอบนะครับผมทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ทีนี้มาสู่ใน phase ของ ห้า ดาวกันบ้างนะครับผมอ่ะ ห้าดาวนะครับ อันนี้เป็นตัวแจกนะ เดี๋ยวเราค่อยไปลงรีวิวแบบกันแบบหนักๆอีกทีหนึ่งเพราะมันเป็นตัวแจกเราสามารถได้กันทุกคนนะครับผมอ่ะก็ มาดูตัวของเอ่อตัวคาซามะจินนะครับผมอ่ะอันนี้ไม่รู้กันว่าออกเสียงถูกเสียงผิดยังไงบ้างนะฮะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเนี้ยจริงๆเท่าที่เห็น skill มาก็โอเคน่าเล่นแหละ แต่มันอาจจะมีตัวแทนที่เยอะนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ธาตุน้ำมันก่อนเลยดีกว่านะครับเพิ่งได้มาเหมือนกันนะฮะ ถ้าเอ่อตระกูลของน้องเนี่ย skill หนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็คือโจมตีศัตรูเนี่ยสามครั้งครับการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นการสร้าง buff พิษได้ด้วยนะครับเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับตีแล้วก็แจก buff พิษได้นั่นเองนะครับแต่เท่าที่ลองมาเนี่ยคือพิษก็ติดค่อนข้างชัวร์อยู่นะครับในจังหวะที่สามเนี่ยชัวร์มากหนึ่ง สองเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าที่สามเนี่ยคือแบบแทบจะติดแบบตลอดเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะมากอ่ะทุกคนนะเออก็เข้าใจได้นะครับผมอ่ะ skill ที่สองครับผมเป็นการโจมตีศัตรูสองครั้งนะครับผมอ่ะก็คือถ้า หากเราตีติด critical เนี่ยเกจเราจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าถ้าตีสองครั้งเกจจะเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือยิ่งเลือดตัวของศัตรูน้อยเท่าไหร่นะครับผม damage ที่เราทำจาก skill ที่สองเนี่ยก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนะครับประมาณนี้ตีปั้งปั้งอย่างเงี้ยครับผมอ่ะโอ้โหถือว่าค่อนข้างดูเดือดนะครับผม skill แบบเท่มากนะแล้วก็ไคลแม็กของน้องครับก็คือตัวของ Passive Skill กันบ้างนะครับผม เอ่อเมื่อ เอช พี ของตัวเราเองเนี่ยเหลือ ยี่สิบสามจุดห้า อันนี้ต้องมีนัยยะเลขตัวนี้แน่ๆมันไม่ควรที่เป็น ยี่สิบสามจุดห้า เออจริงๆมันต้องมีนัยยะอะไรสักอย่างหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะคือเรื่องของเราเนี่ยถ้าเหลือ ยี่สิบสามจุดห้า หรือต่ำกว่า ยี่สิบสามจุดห้า เนี่ยเอ่อ damage ที่เราจะได้รับเนี่ยจะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหพี่ ห้าสิบเปอร์แป๊บเดียวกูก็ตายแล้ว <laughs> และที่สำคัญคือเราจะทำ damage ใส่ศัตรูแรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอารมณ์ feeling แบบประมาณว่า ถ้าเล่นคู่กับตัวที่สามารถสลับเลือดเกจได้นะก็อย่างพวกพินมืดหรือแบบพลายมืดอย่างเงี้ยเจอสะกด skill สองไปไม่แน่ใจว่าจะสู่ขิตเลยไหมนะครับว่าจะแรงแค่ไหนนะฮะแต่ว่าก็น่าสนใจอยู่ตัวเนี้ยเท่าที่ผมลองดูผมมองว่าน่าจะเป็น phase damage นะครับถ้าจะใส่ rune แบบดีๆหน่อยก็ Extra Turn นะ Extra Turn View เน้นการกด spam skill บ่อยๆนะครับแบบ skill หนึ่ง skill สองเงี้ยบ่อยๆนะครับได้ต่อยรัวๆก็น่าจะเจ็บใช้ได้อยู่นะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ Artifact เนี่ย Additional Buy ได้เลยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ต่อไปนะผมสำหรับตัวของ เอ่อพี่จินธาตุเอ่อไฟกันบ้างนะครับผมพี่จินธาตุไฟครับผม skill สองครับเป็นการตีหมู่นะครับผมอ่าแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเป็นการลดเกจลงทีละ สามสิบ เปอร์นะฮะก็ตีหมู่ลดเกจได้นะครับและที่สำคัญคือจะเป็นการแจก slow สอง turn ด้วยนั่นเองนะครับก็น่าสนใจนะตีลดเกจแล้วก็ slow ได้แบบนี้ปึ้งนี่ Rider Kick อืม Rider Kick เท่จัด ท่าเท่จัดเลย Rider Kick เวอร์ เออท่ามันเท่ดีว่ะเออเอาจริงอืม ต่อไปนะผมก็คือ skill ติดตัวกันบ้างครับผม หากถูกโจมตีใน turn ของศัตรูนะครับผมจะลดความเสียหายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและจะต้านทานต่อเอฟเฟกต์ลด พลังป้อง จะลดแต่จะต้านทานเอฟเฟกต์ลดพลังทุกประเภท ฮะ เอฟเฟกต์ลดพลังทุกประเภทอุ้ยอันนี้น่าสนใจ จากนั้นจากโจมตีศัตรูทุกตัวแล้วมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นการถอน buff ฟ้าออกหนึ่งอันนะครับผมก็คือต้องต้องถูกศัตรูมาตีเราก่อนนะครับเออพอศัตรูมาตีเราเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับว่าตัวน้องเนี่ยจะลด damage ลงไป ห้าสิบเปอร์เนาะและที่สำคัญคือน้องเนี่ยจะไม่รับในเรื่องของเอฟเฟกต์แดงเลยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกไหมนะเออก็ส่วนตัวยังไม่มีนะครับผมอ่ะจากนั้นนะครับผมจะเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นการถอน buff ฟ้าได้ด้วยอันนี้น่าสนใจนะครับต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่คิดว่าตัวนี้ถ้าผมใส่ rune ก็น่าจะเป็นเว stun อะเพราะว่ามี skill ที่ค่อนข้างเก่งนะครับผม skill แบบสองเนี่ยลดเกจได้ slow ได้อย่างเงี้ยแล้วตีหมูได้ด้วยการใส่ stun ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ feeling ผมน่าจะเล่นเป็น team damage นะครับแบบเน้นแบบกระแทกหน้าเจ็บๆนั่นเองนะฮะเออแต่ว่าอาจจะทำ rune ยากหน่อยเพราะว่าต้องมีเลือดนะครับเพราะว่ามันต้องโดนศัตรูตีอ่ะมันถึงจะโอเคอ่ะดังนั้นตัวนี้อาจจะต้องมีแบบเลือดหน่อยๆต้องทั้งแทงนิดๆนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับผมสลับตัวของตัวพี่จินธาตุเอ่อลมกันบ้างนะฮะ skill สองเหมือนธาตุไฟเมื่อกี้เลยนะครับผมตีหมู่ ลดเกจได้นะครับผมบวกกับ slow ได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าแจ่มแมวไม่แย่ไม่แย่นะครับ ลดเกจบวก slow ใช้ได้นะครับผมอ่ะ ต่อไปครับผม skill ที่สามกันบ้างครับเป็นการโจมตีศัตรูห้าครั้งครับผมการโจมตีแต่ละเอ่อการโจมตีเนี่ยครั้งแรกเนี่ยจะไม่เหม่อลอยก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า skill มันก็จะสร้างความแบบแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตามความต่างของค่า เอ ที เค ของเรากับเป้าหมายนั่นเองครับยิ่งศัตรูมีค่า เอ ที เค น้อยเท่าไหร่เราก็จะยิ่งตีเจ็บเท่านั้นนะครับผมและที่สำคัญคือ skill นี้หักดาบได้ด้วยตีเหม่อลอยบวกหักดาบได้นะครับผมใช้ได้เลยนะฮะนี่แบบนี้ปึ้งปึ้งหักดาบพอหักดาบเสร็จปั๊บแบบอุ้ย เอ ที เค แกน้อยกว่าฉันใช่ไหมฉันก็ตีแรง damage แรงขึ้นนั่นเองครับตัวนี้ผมน่าจะใส่เป็น stun แหละคิดว่านะเพราะว่าเอามา build skill สองด้วยนะฮะก็น่าจะเป็น stun ตีม damage เลยจ้าๆเลยนะครับผมแบบลบ buff ก่อแตกใส่ให้น้องเนี่ยน่าจะลั่นทุ่งอยู่พอสมควรนะครับตัวนี้ก็น่าทำ damage รุนแรงพอสมควรนะฮะอันนี้น่าสนใจนะฮะ ต่อไปครับผมสำหรับตัวของธาตุแสงกันบ้างฮะธาตุแสงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ว่ายังยังรู้ไม่รู้เหมือนว่ากันว่า mechanic มันเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมธาตุแสงครับ skill สองครับผมก็เป็นการตีหมู่นะครับ ลดเกจนะครับบวกกับ slow ได้นั่นเองนะครับก็ไม่แย่นะฮะแต่ว่าไคลแม็กของน้องก็คือ skill ติดตัวกันบ้างครับผมทุกครั้งครับผมที่โจมตีศัตรูจะเป็นการลดเกจของเป้าหมายลงทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยตีแล้วก็ลดเกจได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับผมจะเป็นการเพิ่มเกจให้ตัวของน้องเองอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกจที่ลดได้ก็เอาลงประมาณว่าถ้ากด skill สองไปเนี่ยเราลดเกจได้แบบ max max เนี่ยคือเราสามารถที่จะได้เกจมาแล้วก็แทบจะได้ turn ต่อเลยนั่นเองนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เออเก่งนะ คือ skill ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองมันสามารถที่จะลดเกจได้เลยจากตัวของ passive เองก็ดี หรือจาก skill เองก็ดี อันนี้น่าสนใจ แต่นี่ผมมองว่าผมจะใส่เป็น extra turn นะ ไม่น่าจะใส่เป็น stun เพราะว่าเน้นการออก spam turn บ่อยๆ หรืออาจจะใส่ stun ก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นในแบบไหนถ้า stun ก็ดีนะครับ มันสามารถที่จะวนเกจได้ค่อนข้างไวจากการกด skill สอง กด skill สองปั๊บโดนลดเกจแล้วก็ดูดซับเกจได้ด้วย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมมาสำหรับตัวของพี่ตินธาตุแสงนั่นเองครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะอืม ต่อมาครับธาตุมืดธาตุมืดก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าโอเคนะน่าสนใจ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูสองครั้งฮะถ้าในกรณีที่ตีติด critical เนี่ยเกจมันจะเพิ่มขึ้นทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าตีสองครั้งติดคีก็เกจเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์นะครับผมยิ่งเลือดของศัตรูมีแบบน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งทำ damage ได้แรงขึ้นเท่านั้นนะครับผมแบบนี้ตีตั้งตั้งนะครับผมมาถ้า skill เท่มากนะครับ ต่อไปครับ skill ที่สามครับมอบเอฟเฟกต์ ป้องกันวิญญาณนะครับให้ตัวน้องเนี่ยเป็นเวลาหนึ่ง turn นะฮะแล้วก็เป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับผมถ้าในกรณีที่ศัตรูเนี่ยครับผมถูกการฆ่าด้วย skill ที่สามเนี่ย skill น้องเนี่ยจะไม่มี cooldown นะครับผมก็ skill สามจะถูก reset cooldown เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาที่เอ่อตัวของน้องเนี่ยไปตีตัวตัวอื่นต่อเนี่ยมันทำ damage แรงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับประมาณว่าถ้าฆ่าศัตรู เอ่อตายแล้วปั๊บอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วเออเราแบบ ได้เล่น turn ต่ออย่างใส่ extra turn เงี้ยมันสามารถที่ทำ damage แรงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองครับให้ความรู้สึกคล้ายๆกับยูจิธาตุมืดนะครับคิดว่านะให้ความคล้ายๆกับยูจิธาตุมืดนะครับเรื่องของการ reset cooldown นะครับแต่ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะผมในความรู้สึกของมันมันน่าจะเล่นเป็น phase damage แบบหนาๆอะไรไปเลยจ๋าๆไปเลยอ่ะในแม่โทสะต่อยทีหน้าสั่นอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจใช้คำว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยคือจริงๆผมมองว่า collab รอบนี้ skill ค่อนข้างโอเคนะในในหลายๆตัวนะครับไม่เหมือนแบบบาง collab ที่แบบมาทีเดียวคือไม่ได้อะไรเลยอะ่ะถ้าผมให้คะแนนนะผมว่าคะแนนที่ผมน่าสนใจผมว่าเป็นแสงมืดนะแสงมืดนี่คือเป็นสี่ดาวกับห้าดาวนะอย่างธาตุมืดเนี่ยเป็น monster ห้าดาวนะครับแล้วก็เอ่อ awake มาจะได้ lead นะครับผมอ่าน่าจะ awake มาได้ lead นะครับเป็นการเพิ่มพลังโจมตีใน content arena นะครับผม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ถ้าแสงเป็น monster สี่ดาวนะครับผมแล้วก็ awake มาจะไม่มีความสามารถพิเศษเนาะแล้วก็ lead เป็นการเพิ่มค่าความแม่นยำนะครับใน arena สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วนธาตุลมนะครับเป็น monster ห้าดาวนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจใช้คำว่าน่าสนใจนะครับผมอ่ะแล้วก็เอ่อ awake มานะครับผมจะได้ค่าความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะแล้วก็ skill นะครับเป็นเออ leader leader เป็นการเพิ่ม เอช พี ใน content arena สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอืม ธาตุน้ำครับเป็น monster สี่ดาวนะครับผมแล้วก็ awake มาจะได้ค่าเออเป็น lead ผู้นำนะครับเพิ่มค่าความป้องกันใน arena นะครับสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะส่วนตัวของธาตุไฟนะครับผมก็เป็นตัวของ lead เพิ่มความต้านทานนะครับใน arena นะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ awake มาจะได้ค่าความแม่นยำนั่นเองนะครับอันนี้เป็น monster ห้าดาวเนาะ monster สี่ดาวก็จะมีตัวของธาตุน้ำอ่า ธาตุน้ำแล้วก็จะเป็นธาตุแสงนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นธาตุห้าดาวหมดเลยนะฮะเออก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของ skill นะครับต้องรอดูว่า skill เป็นใน feeling แบบแบบไหนนะครับผมอ่ะถ้าจัดอันดับความชอบแล้วกันนะอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะ ผมชอบมืดว่ะ มืดผมรู้สึกว่าแบบมันดูมันดูโอเคอ่ะ มันดูแบบใช้ได้แหละ แล้วก็แสงนะครับมืดเนี่ยผมให้แบบความสนใจหนักเลย แล้วก็แสง ต่อมาผมจะชอบลม ลมผมรู้สึกว่าเออ skill มันดูแบบมีความแบบน่าเล่นจาก skill สามเองก็ดีที่แบบตีเหม่อลอยได้นะครับ การเหม่อลอยเนี่ยคือแบบเป็นการปิด passive นะ เหม่อลอยหักดาบแล้วก็ตีเจ็บมากด้วยนั่นเองครับ ถ้าแบบมีตัวชงอย่างตัวแบบ buff ดาบให้น้อง หรือมีตัวเปิดเกราะดีๆ ก็น่าจะทำให้ตัวของน้องเองอะเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนธาตุไฟเนี่ยจริงๆก็น่าสนใจแต่ผมยังไม่ได้ให้คะแนนมันเยอะสักเท่าไหร่เพราะว่า skill ติดตัวของมันเนี่ยมันยังดูแบบคลุมเครืออยู่ยังไม่ได้เห็นการใช้งานแบบเต็มประสิทธิภาพมากนัก อันนี้ต้องต้องรอดูว่าเอ้ยพอแบบเกมมาไหลไหลเกมมาจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจนะ ต้องต้องรอดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายกับธาตุน้ำอันนี้ผมมีเนาะแล้วก็ลองเล่นแล้วรู้สึกว่า กาก <laughs> กากมากนะผมเอาเกมกำลังรีเกมแบบรีนะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหนุ่มๆไปแล้วบ๊ายบาย